สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เข้าเซิร์ฟ Minecraft-dd 1.6.1 นะครับผม เข้าไปกันเลย เข้า Google เราพิมพ์ว่า www.mc-skv.com นะฮะ เข้าไป เมื่อมาหน้าเว็บนี้ นี่ครับ 1.6 คลิกนี้เลย เป็นรูปม้า นี่คือวิธีการเปลี่ยนชื่อนะ แต่ว่าผมไม่ทำนะ แล้วก็กดนี้นะครับ กดเข้าไป หญิงหนูเจ๊ ไม่กดหรอกนะ ไป เริ่มมาหน้านี้ครับคุณก็ ดาวน์โหลดเลย กดจึ๊ก ทำการดาวน์โหลด ผมได้ตะกี้ผมได้โหลดเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เมื่อเราเสร็จติดตั้งเสร็จ มันจะออกมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ ให้คุณคลิกเข้า เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต่อไป วิธีการเปลี่ยนชื่อ วิธีการเปลี่ยนชื่อ เข้ารัน พิมพ์ว่า %app data enter ลงมา แล้วก็จะเจอ .minecraft เข้าไปเลย แล้วก็จะเจอไฟล์ชื่อนี้ครับ เนี่ย ถ้าคุณเห็นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ คุณก็ เดี๋ยวนะ คุณก็คลิกเข้าไปอ่ะ เนี่ย คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกอันเนี้ย เนี่ย คลิกมันก็จะเจอหน้าแบบเนี้ย ให้คุณเลือกอันเนี้ย แล้วกดโอเค แล้วมันจะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ให้เลย ก็คลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อตัวละครที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ <coughs> ใส่ชื่อตัวละครลงไป เสร็จ กดปิดแล้วก็กดเซฟให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาครับ วิธีการเข้าเซิร์ฟ Minecraft-dd เมื่ออย่างนี้ครับ นี่ไม่ใช่ชื่อคุณนะครับ นี่ครับ ชื่อคุณอยู่ตรงนี้ Play of Light แล้วก็ทำการดาวน์โหลด ก็รอโหลดนานนิดหน่อยนะฮะ เมื่อเกมขึ้นมาให้คุณปิดหน้านี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช้งานแล้ว แต่นี่ก็รอนิดหน่อย อ๋อ คำเตือน ห้ามกดล็อกเอาท์นะครับ ถ้ากดล็อกเอาท์ต้องติดตั้งเกมใหม่เลยนะฮะ เมื่อมาหน้าแบบนี้ มัลติเพลเยอร์นี่ครับ เข้าได้แล้ว เป็นไงครับ สุดยอด 1.6 นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ 2 Minecraft 1.6.1 นะฮะ เข้าได้แล้ว ก็ขอล็อกอีกสักครู่นะฮะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เข้าได้แล้ว โหล ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบายครับ